แบบแรงมาก
ห้องนั้นแตกเยอะนะห้องนู้น
สงสารอะ
ตอนแรกไม่ออกมาเลย
ที่เออ ไม่ออกมากลัว
มันแบบ
มีคนงานใช่ไหมในโรงงานอะ
ใช่เขาเข้าแบบ
พักในโรงงานใช่ไหม
เออถ่ายเห็นชัดเลยนะ
ฉัน ไฟส่องไปในห้อง
เดี๋ยวออกข่าวนะเนี่ย
ตุ้มปุ๊บฉันก็ลุกปุ๊บออก
โอ้ไม่เหลือแล้วขนาดเนี้ย
เออออกข่าวดังเลยแหละคอยดูดิ แฟนถ่ายตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ดังตึ้งแฟนเปิดประตูออกมาถ่ายเลย
อืม ตอนแรกก็ยังถ่ายส่องอยู่
แล้วถ่ายไม่ทัน
แฟนบอกว่า
ตอนนั้นยังไม่มี
แฟนบอกเอาโทรศัพท์มากูก็นึกว่าเอาโทรศัพท์ทำอะไรไหนได้เออถ่ายตั้งแต่ครั้งแรกตอนบึ้มเลยอ่ะ
สงสารนะเนาะสงสารคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตอนแรกฉันคิดว่าอันนี้ระเบิดเพราะว่ามันใกล้มากเลยส่องไปตามต่างออกมานะ
ใช่ นี่ถ้าคนอยู่ใกล้ๆเขา เก็บเสื้อผ้าหนีไม่ทันเลย
แต่ว่าทำไมรถ ดับเพลิงมันช้าจังเลยวะ
ว่านะ
ใช่
โคตรช้าเลยอ่ะ
ที่จริงดับเพลิงอยู่ตรงเนี้ย อยู่ใกล้ๆเนี่ยทำไมมันมาช้าเนาะ
รถดับเพลิงเข้าไปแค่สามคันสี่คันเองอ่ะ มีแต่รถไอ้นี่ปอเต็กตึงเนี่ย
อืม
กับรถโรงพยาบาลเนี่ยเข้าไปเนี่ย
ก็ดับเพลิงอยู่อยู่นี่ตั้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนเช้าทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ ทุกคนคงจะได้ดูคลิปไปบ้างแล้วเนาะก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้มี เอ่อแก๊สโรงงานโรงงานหนึ่งนะคะ มันระเบิดตอนตีสามสิบเอ็ดนาที แล้วในขณะนี้ในขณะตอนนี้ควันก็ยังไม่หมดเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้งีบไปนิดเดียวเองแล้วก็ถ่ายคลิปลง YouTube ไปแล้ว ว่าความแรงของระเบิดนะมันแรงแค่ไหนจากที่ โรงงานระเบิดกับที่ฟ้าอยู่นี่ห่างกันแค่หนึ่งซอยเท่านั้นนะคะ แล้วตะเกียก็ได้ดูข่าวช่องสามสิบสองไปแล้วว่ามันได้รับความเสียหายเยอะมากเลยคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะกระจกอะไรก็พังหมดเลยแล้วเราอ่ะอยู่ห่างกัน ตั้งหลายร้อยเมตรอ่ะเออ มีกระจกเสียหายอยู่สี่ห้องนะคะห้องเช่าฟ้าอยู่ห้องเช่าเป็นตึกแถวนะ เออเดี๋ยวถามเท้าความไปไอ้ตะเกียบนิดนึง ตอนแรกเสียงมันดังบึ้ม เสียงดังบึ้มแล้วก็ตกใจอะใช่ไหมตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่นเอาแล้วก็คิดว่าฟ้าผ่าเออแล้วก็คว้าหาผ้าห่มจะเอาผ้าห่มมาห่มคว้าหาผ้าห่มเอ้า พอนอนได้แป๊บหนึ่งเอ้ามันไม่ใช่ฟ้าผ่านี่หว่ามันเป็น เป็นอะไรอะรถชนตึกเหรอเพราะว่าอยู่ใน ตึกที่ฟ้าเช่าอยู่เนี่ย มันติดถนนค่ะรถพ่วงมันเข้ามาบ่อยก็เลยเอ้า รถเฟื่อไอ้รถพ่วงชนตึกเหรอ ก็เลยก็เลยแง้มแง้มหน้าต่างออกไปดูตั้งสติได้เลยแง้มหน้าต่างออกไปดู แล้วก็จะมีไฟแสงไฟเข้ามา เอ้าแล้วรถมันไปไหนอ่ะ ไม่เห็นรถมองหารถก็ไม่เห็นรถก็เปิดประตูออกไปตัดสินใจเปิดประตูออกไปนะคะก็เห็นแสงไฟแบบลุก วาบเลยอ่ะ แล้วก็เพื่อนห้องบอกว่าห้องเขานะกระจกร่วงลงมาแบบโคมคามเลยแล้วก็เนี่ยนะ หน้าต่างของฟ้าน่ะ มันแบบมันอย่างนี้เลยอ่ะมันปลิวแบบว่อนเลยอ่ะ แบบเออมันแรงมากนะตอนแรกเราคิดว่าเออแบบ เอ๊ะ กูจะตายหรือเปล่าวะ เสียงดังบรึ้มคิดว่าตายแน่ๆแหละตึกถล่มแล้วแหละว่าเออรถ รถสิบล้อชนตึกถล่มแน่ๆเลยคิดในใจเออกูต้องตายแน่ๆเลย แต่มันไม่ใช่อะระเบิดเนาะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนออกไปดูก็ สลดใจแล้วก็หดหู่ใจมากคิดว่า มีคนบาดเจ็บ เยอะไหมเสียชีวิตไหมแต่ข่าวบอกเมื่อเช้าเนี่ยว่า ยังไม่มีคนเสียชีวิตนะคะแต่บาดเจ็บไปสี่รายแล้ว แล้วก็มีคนอยู่ในตึกที่ฟ้าอยู่เนี่ยเขาทำงานอยู่โรงงานนี้แล้วเมื่อคืนนี้ญาติเขาก็ไปดูแล้วแต่ยังไม่ได้ถามญาติเขาว่าเขาเป็นอะไรมากไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะ ยังผ้าม่านห้องฟ้านะตอกตะปูไว้แต่ว่าหลุดลงมาเลยอะแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็แสงไฟมันเล็ดลอดเข้ามาเนาะ ก็ ก็ลุกออกมาดูว่ามันไหนรถมาหารถมาเห็นนี่นะคะเนี่ย ควันไฟเอฟ มันยังอยู่เลยนะเนี่ยนี่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยแบบไปใกล้มากเลยนะนู่น ตั้งแต่ตีสามสิบสามสิบเอ็ดนาทีนะคะเนี่ยจนป่านนี้แล้วอะ ยังไม่ยังไม่ มันยังไม่หยุดเลยอะ แล้วก็มีรถ โรงพยาบาลรถนู่นรถนี่วิ่งเข้ามาตลอดนะ แค่ดูควันตอนนี้เราก็ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนแล้วเนาะ ดูดิ ดูเนี่ยเออ แล้วผู้คนที่อยู่แถวนี้เขาแตกตื่นกันหมดเลยคนที่แบบ มีบ้านมีโรงงานอยู่ซอยนั้นเขาก็วิ่งขับรถออกไปดูกันนะ ว่าเออแบบก็มี มีโรงงานของตัวนายเพื่อน ออฟฟิศของตัวนายเพื่อนที่อยู่ซอยยี่สิบเอ็ด เขาก็ได้รับความเสียหายเขาก็จกเขาแตก นี่นะของแตก เนี่ย ก็ของห้องนี้ ห้องที่สอง ห้องนี้ ห้องที่สาม ก็ห้องนั้นห้องที่สี่ ไฟมันก็คงจะยังมีอยู่เนาะเขาบอกมันเป็น เป็นแก๊สมันเป็นอะไรเป็นเคมีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ดูข่าวมันก็ตกใจอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ดูควัน เนี่ยค่ะมาเก็บภาพให้ดูเนาะแต่ไม่ได้ไปดูใกล้ๆหรอกค่ะไม่กล้าไปถามว่าไปได้ไหมไปได้ค่ะมันไม่ได้ไกลใกล้ๆนี่เอง กลัวเนาะไม่กล้าไป แต่เมื่อคืนก็คนขับ ไปดูหลายคนอยู่เห็นเขาขับมอเตอร์ไซค์กันไปเยอะอยู่ คนเขามีบ้านมีญาติมีอะไรทำงานอยู่ซอยนั้นเนาะเขาก็เป็นห่วง เขาก็ไป เอาละค่ะเก็บภาพมาให้ ไว้ชม